สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล รัฐบาลไทยนะครับผมของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม ผลก็ออกมาแล้วนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูผลกันก็นะครับผมมาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอ FC ท่านจงมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ นะครับผมรวยรวยกันทุกคนครับผม ก็ เป็นการต่อปล่อยต่องวดเลยนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมนำไปเทียบกับช่องอื่นครูบาอาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะครับผม เพราะว่าเลขนาคราชเองก็ไม่รู้จะออกอะไรทำเป็นสถิติให้นะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับได้มีช่องทางแนวทางนำไปเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่า เจตนาก็เพื่อนะครับดีกว่าเดานะครับผม มาดู ตัวเลขกันเลยครับ ครับผม เลขนาคราชนะครับรัฐบาลไทยวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะครับเลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ 2 กับ 5 นะครับ ตัวประกบนะครับผม 7 8 0 นะครับ จับคู่ 2 5 2 7 2 8 2 0 5 7 5 8 5 0 7 8 7 0 8 0 นะครับ 3 ตัวโต๊ดนะครับผมเลขคลาดจับไปให้นะครับ2 5 7 0 5 7 0 2 5 2 ตัวบนล่างนะครับผม นะครับ เน้นไปที่ 2 5 5 7 8 0 7 0 นะครับผม นะครับ ก็สำหรับผลนะครับของวันที่ นะครับของวันที่ 16 นะครับผม ของวันที่ 1 กุมภานะครับผมเลขนาคราชก็ต้องขอโทษอภัยนะครับผม บนนะครับเลขนาคราชวางรูดไว้นะครับ2 กับ 8 ไม่มานะครับเป็นเลขดังมากเลยนะครับอันนี้ ไม่ได้ตามกระแสนะครับแต่ตัวประกบผมเข้าแค่ 6 ตัวเดียวครับผมจับคู่ย่อมไม่เข้านะครับผมเพราะไม่มี 3 นะครับ ล่างนะครับผมตัวประกบและตัววางรูดไม่เข้าเลยครับผม ผลที่ออกนะครับผมผลที่ออก 3 ตัวออก 0 6 3 ล่างออก 09 นะครับผม เลขทั้งหมดมี 10 ตัวถูกตัวเดียวครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็นะครับผม ก็ไปรอลุ้นคลิปหน้าครับข้างหน้านะครับผม นะครับขอทุกท่านมีโชคมีชัยครับผม ขอทุกท่านรวยๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ